อาจารย์เคยถูกมิจฉาชีพโทรหาไหมคะเคย ตอนนี้คนแก่แม่ถูกโทรหาบางรายโอนเงินไปให้เรามีวิธีตรงไหนที่จะไม่ให้หลงกลการโอนเงินไปก็ต้องสอนเขาอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาหลอกอะไรนิดหน่อยเกิดความกลัวก็เลยโอนเงินไปเขาคำถามคือทำไมแม่ใจง่ายในการโอนขนาดนั้นลองคุยกับเขาซิว่าอะไรเป็นเหตุผลในการโอน แม่ไม่โอนให้ใครเลยได้ไหมเวลาจะโอนถามเราก่อนแล้วค่อยโอน ถามก่อนบอกเขาสิเราไม่บอกเขาก็ไม่รู้ไงอย่าไปโอนไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่จะเกิดความกลัวขนาดไหนมันไม่มีหรอกที่มันต้องโอนเดี๋ยวนี้แม่จำไว้ไม่มีที่ต้องโอนเดี๋ยวนี้ ยิ่งระบบราชการยิ่งกลโกงอะไรก็แล้วแต่ไม่มีคำว่าต้องโอนเลยไม่งั้นจะมีอันนั้นลงบ้านอันนี้ลงบ้านให้มันมาเลยท้ามาเลยลูกไปทำเนี่ยลูกแม่ไปทำผิดมานะต้องจ่ายตังค์นะไม่งั้นเนี่ยลูกคุณจะต้องโดนตำรวจจับอย่าไปเชื่อ การจะจ่ายค่าปรับอะไรเราต้องไปจ่ายที่นะที่สถานที่เดินไปถามเลยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่ามีเรื่องนี้จริงไหมมันต้องตรวจสอบก่อนไม่ใช่ไปเชื่อเลยถ้าเราตรวจสอบแล้ว เราจะรู้ได้เลยว่าจริงหรือไม่จริงถ้าไม่มีก็คือไม่จริงแสดงว่ากำลังโดนหลอกอยู่ ดังนั้นหน้าที่เราเนี่ยคืออะไรสอนแม่ว่าอย่าโอนไม่ต้องโอนทุกกรณีไม่ต้องโอนไม่ว่าใครจะขออะไรไม่ต้องโอนรอลูกกลับมาค่อยโอนมันรอได้ก็รอมันรอไม่ได้เรื่องของมัน อย่าไปเกิดความกลัวอย่าไปเกิดความหวาดระแวงอะไรไม่มีใครทำอะไรอันตรายแก่เราได้อย่าลืมว่าบ้านเมืองมีขื่อมีแปมีกฎหมายรองรับอยู่บอกแม่เลยกว่าเรื่องมันจะฟ้องร้องไปไหนต่อไหนกันนะโอ้ยแม่ ใช้เวลาเป็นปีระบบราชการแม่ก็รู้อยู่ต้องใช้เวลากี่วันใช้เวลากี่เดือนใช้เวลากี่ปีกว่ามันจะทำเรื่องเสร็จเพราะฉะนั้นแค่โทรมาอีกกระบวนการหลายวันรอได้ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลอธิบายเขาเข้าใจสอนวิธีการกลโกงเขาว่าคนมันโกงมันโกงยังไงไม่งั้นเราจะโดนหลอกไปโดยไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรเลย